ถ้าไปดูนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรโพสต์เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะ หลายคนออกมาพูดว่าโอ้โหนายกรัฐมนตรีคงเหลือทน <laughs> คือคงเหลืออดเหลือทนเต็มเต็มหรือเปล่า นะครับที่พยายามอดทนจากกรณีท่านสมเด็จฮุนเซน พยายามที่จะโพสต์หลายๆเรื่อง ตั้งแต่การตัดเน็ตตัดไฟ นะทั้งนั้นที่ประเทศไทยเรายังไม่ได้ตัด แต่เป็นเพียงว่ามีบางกลุ่มเสนอ แล้วก็ยังไม่มีการประชุมสมช.แล้วสมเด็จฮุนเซนท่านก็ ตัดไฟโชว์ชิงตัดไฟโชว์ทางกัมพูชา นะครับบอกไม่จำเป็นต้องง้อไทย แล้วก็ล่าสุด นะครับสมเด็จฮุนเซนท่านก็โพสต์ เรื่องเรียกแรงงานกลับ คือให้แรงงานหรือพี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยนั้นกลับประเทศ นะบอกว่าถ้าไม่กลับ นะประเทศไทยจะเนรเทศ และแล้วคุณจะไม่มีศักดิ์ศรีอะไรทำนองนี้แหละครับ ทั้งที่ประเทศไทยไม่ได้มีนโยบายแบบนั้น นายกรัฐมนตรีก็เลยโพสต์เมื่อวานนี้ถ้าดูข้อความนะครับ ก็คงจะเป็นการอธิบายละหรือจะเรียกว่าโต้กันแล้วแต่ นะฮะปกติประเทศไทยเรา ถือว่าเป็นประเทศใหญ่ นะครับแล้วก็พยายามใช้ความอดทนอดกลั้น โดยเฉพาะยิ่งรัฐบาล นะแต่ว่าเมื่อวานนี้คงจะ <laughs> หลายคนนี่เชียร์นายกแพทองธารอย่างมากเลยนะว่าท่านคงเหลืออดเหลือทนเต็มทีท่านโพสต์ ลักษณะการตอบท่านสมเด็จฮุนเซนเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเปิดรับความหลากหลายต้อนรับแรงงานต่างชาติ ให้ความดูแลสวัสดิการแรงงานที่เดินทางเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎสิทธิ และยึดหลักสิทธิมนุษยชนตลอดมา และหนักกว่านั้นก็คือว่ารัฐบาลไทยไม่เคยมีแนวคิดผลักดันแรงงานต่างด้าว ประเทศใดออกนอกราชอาณาจักร แต่หากมีประเทศที่ออกมาตรการเรียกแรงงานกลับบ้าน และมีงานรองรับ ก็ถือเป็นสิทธิเสรีภาพที่แรงงานแต่ละประเทศจะตัดสินใจและอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบแต่ละประเทศนั้นต่อประเทศนั้นๆนั่นก็หมายความว่าท่านนายกรัฐมนตรี กำลังอธิบายต่อพี่น้องกัมพูชาและพี่น้องชาวไทยว่า ประเทศไทย ไม่เคยคิดไม่มีนโยบายที่จะไปผลักดันแรงงานต่างด้าวออกนอกราชอาณาจักร นั่นก็คือหมายความว่า พี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทย ท่านก็ทำงานของท่านไม่ต้องห่วงอันนี้คือสัญญาที่รัฐบาลไทยกำลังประกาศต่อพี่น้องชาวกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทย ว่าประเทศไทยนะครับไม่มีนโยบายผลักดันแรงงานกัมพูชาออกโดยเด็ดขาด เพราะเราถือหลักสิทธิมนุษยชนนะครับถ้าเป็นแรงงานที่เข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เราไม่มีนโยบายอยู่แล้ว ซึ่งก็จะต่างกับท่านสมเด็จฮุนเซนที่โพสต์นะบอกว่าถ้าไม่รีบกลับนะประเทศไทยเราจะเนรเทศ อันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับพี่น้องชาวกัมพูชานะว่ามันเป็นการเมืองหรือเป็นอะไร อันนี้แล้วแต่พี่น้องกัมพูชาจะคิดแล้วล่ะนะประเทศไทยเรานั้นเนี่ยนะครับเรายึดหลักสิทธิมนุษยชนนะไอ้เรื่องประเภทที่จะไปผลักดันแรงงานออกนอกประเทศเพราะเหตุการณ์มีปัญหาเรื่องชายแดนอันนี้คงไม่ใช่ แล้วก็เป็นคำยืนยันของนายกรัฐมนตรีที่เต็มปากเต็มคำนะครับประเทศไทยไม่ได้ไปตัดไฟไม่ได้ตัดเน็ตยังไม่มีการประชุมสมช.เลยนะครับแล้วก็หลายมาตรการที่ทางกัมพูชาทำอยู่นะอย่างเช่นว่าไทยเปิดด่าน8 โมงกัมพูชาเปิด9 โมงอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่แต่ผมก็เชื่อว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องอดทนนะอย่าใช้อารมณ์แต่ว่าแน่นอนครับการที่ประกาศแบบนั้นโพสต์แบบนั้นในฐานะที่ประเทศไทยเราเป็นประเทศใหญ่ครั้นจะไม่ตอบไม่โต้มันก็จะกลับกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยหรือกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งนานาประเทศก็จะเข้าใจผิดว่าประเทศไทยนั้นไม่มีสิทธิมนุษยชนไม่มีความเป็นธรรมนายกรัฐมนตรีก็จึงจำเป็นต้องโพสต์ในลักษณะของการตอบโต้ประเทศไทยต้องการแก้ไขปัญหาในรูปแบบการเจรจาแบบทวิภาคีครับนะฮะเราไม่ต้องการใช้ความรุนแรงเรายืนยันว่าไม่ไปศาลโลกก็แน่นอนครับในทางการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องว่ากันไปเต็มสตรีมของเขาแต่สำคัญก็คือว่ายังไงก็แล้วแต่เราเป็นประเทศใหญ่ต้องใจเย็นต้องใจเย็นนะครับอันนี้ก็ออกมาให้กำลังใจ นายกรัฐมนตรีหลายคนนี่ให้กำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมนะครับว่าเอานะเหลืออดเหลือทนยังไงก็ต้องทนเพราะเราเป็นประเทศใหญ่นะครับแล้วก็การสงครามการรบไม่เกิดประโยชน์ใดๆนะครับไม่เกิดประโยชน์ใดๆรังแต่จะเกิดความเสียหายนะขึ้นทั้งสองประเทศและพี่น้องที่อยู่ในแนวชายแดนก็จะลำบากทหารหารต่อให้พร้อมรบขนาดไหนแต่สุดท้ายก็เกิดการสูญเสียนะผมเชื่อว่าแนวคิดรัฐบาลไทยนั้นพยายามใจเย็นที่สุดแต่ด้วยความที่เราเป็นประเทศใหญ่อย่างที่บอกนี่แหละครับนะก็จำเป็นต้องทำอะไรคิดอะไรด้วยความระมัดระวังแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องอธิบาย นะการที่นายกรัฐมนตรีโพสต์โต้แบบนี้ ก็ชัดแล้วนะครับว่าประเทศไทยไม่มีนโยบาย ไล่แรงงานหรือขับแรงงานหรือผลักดันแรงงานกัมพูชาออกนอกประเทศหรือประเทศใดๆก็แล้วแต่แม้กระทั่งประเทศพม่าประเทศลาวประเทศบ้านพี่เมืองน้องมีแต่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอันนี้คือประเทศไทย นะครับเราไม่มีแนวคิดแบบนั้นอันนี้คือคำยืนยันจากนายกรัฐมนตรี คนที่เสพสื่อฟังสื่อเราต้องฟังสื่อเรานะครับ นะเราต้องสามัคคี เราต้องเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาของรัฐบาลไทย ที่พยายามใจเย็นที่สุด นะครับจะต้องไม่ไป หลง ในเชิงการเมือง แล้วท่านก็บอกว่าเราเนี่ยนะครับท่านเองเนี่ยจะไม่ นะไม่เอาปัญหาความสัมพันธ์เนี่ย นะฮะมาเป็นปัญหาทางด้านการเมือง นะพูดง่ายๆคือไม่เล่นการเมืองนั่นแหละ นะปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็คือปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องชายแดนแต่จะไม่เอามาเป็นประเด็นทางการเมืองไม่ผสมกัน นะครับเราจะไม่เอาปัญหาหรือความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน นะครับทั้งสองประเทศนั้นมาเป็นประเด็นทางการเมือง อันนี้คือ ในความหมายของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตร ก็ขอให้กำลังใจนะครับการตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่ของรัฐบาลเราเชื่อมั่น นะครับว่า รัฐบาลภายใต้การปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ความมีเมตตา นะครับของพี่น้องคนไทยนั้นเนี่ย เรา ไม่มีความคิดหรือความตั้งใจใดๆในการเรื่องของการรบผมเชื่อว่าอย่างนั้นแม้กระทั่งกองทัพเอง นะครับก็ไม่อยากให้มีเรื่องรบราฆ่าฟันหรอกครับแต่ว่าแน่นอนครับศักดิ์ศรีของความเป็นไทยก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อันนี้คือต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ นะฮะอันนี้ก็ ขออนุญาต นำข่าวที่นายกรัฐมนตรีท่านโพสต์มาพูดแต่ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไม่ได้มายุนะครับแต่ว่าให้ใจเย็นๆนะว่าอะไรกำลังเกิดและควรจะแก้ปัญหาในรูปแบบใดก็คงจะเหลืออดเหลือทนอยู่พอสมควรแล้วครับนายกรัฐมนตรีถึงกล้าโพสต์ถ้อยคำแบบนี้อ้าวครับวันนี้ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ